ทำให้น้ำเข้าการสู่การเกษตรกับระบบหมู่บ้าน ทางผู้กองก็ ถามบอกว่าผู้ใหญ่อยากได้ฝายที่มีชีวิตไหมผมก็ไม่เคยเห็นครับ ก็อธิบายให้เขาฟังนะ ชาวบ้านเขาก็เห็นด้วย ไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวครับ ก็เข้าไปปรึกษากับทางทหารเขาผู้กองทหารพรานเนี่ยแกก็บอกว่าทางนู้นเขาจะช่วยมาอีกส่วนหนึ่ง ก็ภูมิใจ นะครับพอดีผู้กองก็ภูมิใจด้วยว่า ชาวบ้านประชาคมอะไรมันก็ ไม่มีการคัดค้านกันแต่แม้แต่รายเดียว ผมไม่พูดผมบอกเป็นงานที่จิตอาสา ที่เราต้องช่วยกัน คือว่าเราจะทำยังไงให้ชุมชนของเราเข้มแข็ง และมีประสิทธิภาพ กับหมู่บ้านของเรา ตัดไม้นี่ ครึ่งวันนะครับ พอเลย กระสอบก็ทหารนะเขาครับ ชาวบ้านออกแรงอย่างเดียว มีแค่กับข้าวแค่นั้นแหละที่ผมช่วยการสนับสนุนกับเขา ใจไม่ถึงทำไม่ได้แต่ชาวบ้านต้องร่วมแรงร่วมใจกันแค่นั้นแหละครับที่จะทำได้ ตัวเนี้ยเป็นโมเดลของบ่อเกลือเนี่ย
ฉันคนนี้รักเมืองน่าน ฉันรักน่าน ฉันรักเธอ
ผมนายทาวประจักษ์นายกเทศมนตรีตำบลบ่อเกลือใต้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดโครงการสร้างฝายมีชีวิตพื้นที่แรกของอำเภอบ่อเกลือ
ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานเปิดโครงการสร้างฝายมีชีวิตพื้นที่แรกของอำเภอบ่อเกลือ ฝายบ่อเกลือใต้ร่วมใจสร้างฝายมีชีวิตในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเปิดโครงการสร้างฝายมีชีวิตพื้นที่แรกของอำเภอบ่อเกลือ ฝายบ่อเกลือใต้ร่วมใจสร้างฝายมีชีวิตณบัดนี้
นับตั้งแต่วันนั้นมา หลับตาลงใจยังคงคิดถึงนาง ในคืนที่มีเพียงเธอกับฉัน ร่วมทอฝันไกลแสนไกล นับตั้งแต่บัดนี้ไป ไม่เหลือใจปันให้ใครได้ทั้งนั้น ในใจนี้มีเพียงเธอตลอดกาล คิดถึงนานคิดถึงเธอ ที่ฉันเอ่ยคำนั้นมา คือว่าจะมาจากใจใช่เพ้อเจอ คำเดียวที่มีความหมายกับเธอ และกับฉันตลอดไป ตราบชั่วฟ้าดินสลาย จำฉันไว้อยู่เคียงข้างเธอเสมอ เฝ้าคำนึงถึงแต่นานถึงแต่เธอ ใฝ่ละเมอเพ้อรำพัน นานนี้มีมนตรา นำเรามาใกล้ชิดกันณดินแดนดุจสวงสวรรค์ ฉันเรียกขานนานว่าบ้าน นานฟ้าคือเฮือนคา ยามได้มาหัวใจเบิกบาน ฉันคนนี้คิดถึงบ้าน คิดถึงนานคิดถึงเธอ นานนี้มีมนตรา นำเรามาใกล้ชิดกันณดินแดนดุจสวงสวรรค์ ฉันเรียกขานนานว่าบ้ นานฟ้าคือเฮือนข้า ยามได้มาหัวใจเบิกบาน ฉันคนนี้คิดถึงบ้าน คิดถึงนานคิดถึงเธอ ฉันคนนี้รักเมืองน่าน ฉันรักน่านฉันรักเธอ นับตั้งแต่วันนั้นมา หลับตาลงใจยังคงคิดถึงนาน ในคืนที่มีเพียงเธอกับฉัน ร่วมทอฝันไกลแสนไกล นับตั้งแต่บัดนี้ไป ไม่เหลือใจปันให้ใครได้ทั้งนั้น ในใจนี้มีเพียงเธอตลอดกาล คิดถึงนานคิดถึงเธอ ที่ฉันเอ่ยคำนั้นมา คือว่าจะมาจากใจใช่เพ้อเจอ คำเดียวที่มีความหมายกับเธอ และกับฉันตลอดไป ตราบชั่วฟ้าดินสลาย จำฉันไว้อยู่เคียงข้างเธอเสมอ เฝ้าคำนึงถึงแต่นานถึงแต่เธอ ไฟละเมอเพ้อรำพัน นานนี้มีมนตรา นำเรามาใกล้ชิดกันณดินแดนดุจสวงสวรรค์ ฉันเรียกขานนานว่าบ้าน นานฟ้าคือเฮือนคา ยามได้มาหัวใจเบิกบาน ฉันคนนี้คิดถึงบ้าน คิดถึงนานคิดถึงเธอ นานนี้มีมนตรา นำเรามาใกล้ชิดกันณดินแดนดุจสวงสวรรค์ ฉันเรียกขานนานว่าบ้าน นานฟ้าคือเฮือนคา ยามได้มาหัวใจเบิกบาน ฉันคนนี้คิดถึงบ้าน คิดถึงนานคิดถึงเธอ ฉันคนนี้รักเมืองน่าน ฉันรักน่าน ฉันรักเธอ นับตั้งแต่วันนั้นมา หลับตาลงใจยังคงคิดถึงนาน ในคืนที่มีเพียงเธอกับฉัน ร่วมทอฝันไกลแสนไกล
นะอันดับแรกของฝายมีชีวิต นะก็คือการที่พวกเรามารวมกันวันนี้แหละนะเห็นไหมเห็นทุกคนมีรอยยิ้มเดินเข้ามาก็มีความสุข อันนั้นคือความมีชีวิตชีวาอันดับแรก นะเรามาทำงานร่วมกันมีชีวิตชีวามีพระสงฆ์องค์เจ้า นะมีพี่น้องประชาชน มีลูกๆหลานๆมาช่วยกัน นะความมีชีวิตที่สองนะก็คือระบบนิเวศ นะระบบนิเวศของเราไม่เสีย นะพวกเราจะเห็นเลยฝ่ายมีชีวิตที่เราทำโครงสร้างเราจะมีบันได นะปลา นะสามารถ นะขึ้นไปวางไข่ที่ต้นน้ำได้ นะระบบนิเวศเราอยู่ได้ตามปกติ นะสามารถที่จะนะดำรงชีวิตต่อไปได้ นะความมีชีวิตชีวาที่สามก็คือ นะเราต้องการสร้างนะสร้าง นะวิธีคิดของเราก็คือเราอยาก
นี่ได้เจ้ามา
เก็บน้ำไว้กับดิน เก็บดินไว้กับที่นะครับเราจะฝากน้ำไว้กับดินเมื่อเรายกระดับน้ำขึ้นประมาณเมตรครึ่ง น้ำตามหลักการก็คือ นะจะไหลจากที่สูงไปที่ต่ำอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นดินที่ต่ำกว่าเมตรครึ่งทั้งหมดน้ำจะซึมเข้าไปนะข้างซ้ายข้างขวา นะประมาณกิโลกว่า นะอันนี้เราก็คือฝากน้ำไว้กับดิน เก็บดินไว้กับที่ก็คือเมื่อดินเกิดความชุ่มชื้น ต้นไม้เกิดขึ้นนะจะยึดหน้าดินไว้นะฝนตกมานะก็ไม่ชะดินลง นะครับอันนี้คือความมีชีวิตชีวาของฝายมีชีวิต นะทุกท่านจะได้รับทราบนะครับ นะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองทัพภาคที่3นะครับท่านนะเป็นผู้ที่ นะคุณสุภาพสิริบรรสพท่านเป็นผู้ที่ เริ่มต้น นะการสร้างฝายมีชีวิตครั้งแรกของจังหวัดน่านนะมาตั้งแต่เริ่มต้น นะเป็นผู้ที่ นะช่วยเหลือ นะ เริ่มต้นในการร่วมไม้ร่วมมือในการสร้างฝายมีชีวิต นะวันนี้ท่านให้เกียรติ นะมาเป็นประธานในวันนี้ นะที่ท่านมาเพราะว่าท่าน อยากมาให้กำลังใจพวกเรานะมาดูความสามัคคีของพี่น้องชาวบ่อเกลือ รวมไปถึงท่านจะมาร่วมทำฝายด้วย นะนี่คือ จิตสาธารณะของท่านนะครับ
ผมร้อยโทดำรงกีบลัง ตำแหน่งรองผู้บังคับกองร้อยกองบังคับการกองพันทหารม้าที่ 26 อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับวันนี้ได้มีโอกาส มาร่วมสร้างฝายชะลอน้ำที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน สร้างฝายที่มีชีวิตครับการสร้างฝายมีชีวิตมาเรียนรู้ด้วยกัน2 วัน วันแรก เป็นการเรียนรู้ในเรื่องวัสดุที่ใช้ ในวันที่2เป็นการสร้าง สิ่งที่เราได้รับมาก็คือเราได้เรียนรู้ว่า องค์ประกอบของการสร้างฝายที่มีชีวิตเนี่ย ทำยังไง ให้ต้นน้ำลำธารที่เกิดจากธรรมชาติแล้วก็สิ่งที่มนุษย์เรากำลังคิดสร้างขึ้นมาเนี่ย ให้เกิดประโยชน์ให้เกื้อกูลกับธรรมชาติให้มากที่สุด สิ่งที่เราได้รับ ที่จะต้องกลับไปนำไปใช้ที่หน่วยตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง เกิดจากกระบอกไม้ไผ่ลำไม้ไผ่ที่เรามาประกอบต่อกันเข้าไปโดยการใช้เชือกป่าน แล้วก็องค์ประกอบของมันก็จะตกแต่งไว้ด้วยหูช้างแล้วก็กล่อง ในการกล่องทำบล็อกเพื่อจะต้องเทกระสอบทราย แล้วก็มีทรายเป็นองค์ประกอบในส่วนหนึ่ง วัสดุที่ใช้เกิดจากธรรมชาติทั้งหมด ไม่ได้หามาจากที่อื่น เอามาจากธรรมชาติล้วนๆเราจะนำไปประยุกต์ใช้ ในจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรา มันอาจจะเป็นต่างพื้นที่ ต่างวาระที่ต้องทำ แต่สิ่งสำคัญที่สุด ที่จะต้องทำก็ต้องประชาคมหมู่บ้านก่อน จะต้องเกิดจากแรงบันดาลใจของชาวบ้าน ต้องระเบิดจากข้างในเสียก่อน ถึงจะมาทำตรงนี้ได้ วัสดุ หาได้จากไหนชาวบ้านทำยังไงบ้างเพื่อผลประโยชน์ของชาวบ้านที่ได้รับ จากการทำฝายครั้งนี้ชาวบ้านจะได้เท่าไหร่ ต้องคิด และชาวบ้านจะต้องร่วมกิจกรรมเรา ไม่ว่าจะหน่วยงานต่างๆเราต้องระดม ทุกหน่วยงานภาครัฐเข้ามาร่วมกิจกรรมของเราด้วยไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ราบลุ่มหรือว่า พื้นที่ภูเขาในของเขตเพชรบูรณ์ จะทำให้ดีที่สุด แล้วก็นำสิ่งที่เราได้เรียนรู้วันนี้ ไปประยุกต์ใช้ในจังหวัดเพชรบูรณ์ของเราต่อไปขอบคุณครับ
ตราบชั่วฟ้าดินสลาย จำฉันไว้อยู่เคียงข้างเธอเสมอ
กับผมร้อยตรีประภาสายสมบัติตำแหน่งผู้บังคับหมวดสื่อสาร สังกัดกองพันทหารม้าที่ 15 ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดน่านครับ ก็เป็นเวลา2 วันนะครับได้นำกำลังพลจากต้นสังกัดมา เรียนรู้ การดำเนินการสร้างฝายมีชีวิตจากครูฝาย ของกรมทหารพรานที่ 32 ก็มีนำกำลังพลมาทั้งหมดจำนวน10 นายนะครับ ก็ มาเรียนรู้นะครับก็ได้ เรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างฝายนะครับว่าส่วนประกอบของฝายมีอะไรบ้าง ส่วนประกอบของฝายมีตัวฝาย มีบันไดมีหูช้างมีเหนียวปิ้งนะครับเราก็เรียนรู้นะครับเรียนรู้การสร้างในแต่ละจุด ว่าการทำการในแต่ละจุดมีขั้นตอนการทำการยังไงนะครับ ก็ แบ่งกำลังพลออกเป็นส่วนๆเพื่อรับผิดชอบในส่วนแต่ละส่วนของตนเองนะครับก็เพื่อที่จะ นำไปขยายผลให้กับกำลังพลที่ต้นสังกัด ขยายออกไป ให้ทุกคนนะครับให้ทุกคนในสังกัดสามารถร่วมทำฝายได้สามารถ ไปเป็นครูสอนต่อๆกันไปอีกนะครับเพราะ หลังจากกลับไปแล้วนะครับ ก็จะนำกำลังพลนะครับไปร่วมกับชาวบ้าน หรือส่วนราชการต่างๆในพื้นที่ที่รับผิดชอบนะครับ ซึ่ง กองพันของเรานะครับกองพันทหารม้าที่ 15 รับผิดชอบพื้นที่หลักๆอยู่ จำนวน 4 อำเภอนะครับก็มีอำเภอเวียงสาอำเภอนาน้อยอำเภอนาหมื่นแล้วก็อำเภอแม่จริม ซึ่งหน่วยก็มีแผนนะครับมีแผนที่จะ นำกำลังพลไปร่วมกับชาวบ้าน จะดำเนินการทำฝายมีชีวิตให้ครบ ทุกพื้นที่ที่หน่วยรับผิดชอบนะครับ กลับไปที่หน่วยก็จะนำความรู้ที่ได้มาศึกษาในครั้งนี้ไปขยายผลต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ยามได้มาหัวใจเบิกบาน ฉันคนนี้คิดถึงบ้าน คิดถึงน่านคิดถึงเธอ ฉันคนนี้รักเมืองน่าน ฉันรักน่าน ฉันรักเธอ